ข้อดีของการเลี้ยงปลากินเองหลังบ้านครับ นี่ เลี้ยงปลากินพืชนะครับ จะดีมากๆเลย ตัวนี้ตกได้เมื่อกี้นะครับ หลังบ้านครับผมปลายี่สกนะครับ ตัวนี้ยี่สกจะสั้นออกแดงหางแดงแบบนี้ไม่ใช่กระโค้นะครับ กระโค้จะแบนใหญ่กว่านี้ นี่ยี่สกครับ เลี้ยงเองหลังบ้านนะครับ เลี้ยงกึ่งธรรมชาติ แล้วก็จะมีปลาโอ้โหปลานิลครับปลานิลคิดว่าปลาตลาดเลยใช่ไหมครับดูครับโอ้โห ใหญ่ยังกับปลาตลาดครับดูสิครับ นี่
อืม
ปล่อยเป็นปลานิลแปลงเพศนะครับ นี่ฮะ ปลานิลแปลงเพศของเรา นี่ครับผม
เลี้ยงไว้นานแค่ไหนคะอันนี้พี่บอย
ตัวนี้เป็นปีนะครับ เพราะว่าเลี้ยงกึ่งธรรมชาตินะครับ แต่ถามว่าให้ใหญ่กว่านี้นะครับ กี่เดือนใหญ่ขนาดนี้ก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด เดือนก็ได้ไซส์นี้นะครับ ในกรณีที่เราเลี้ยงแบบขุนนะครับ ให้อาหารสม่ำเสมอ ตัวนี้ไม่ได้ให้อาหารสม่ำเสมอก็จะเป็นปีกว่านะครับ ประมาณนี้เลยครับ เหมือนปลาตลาดเลยนะครับ ถ้าใครที่ติดตามก็จะรู้จะเห็นนะครับ ผมก็นะครับ เวลาอยากกินนะครับ ก็ไปตกกินไปหว่านกินนะครับ ข้อดีของการมีปลานะครับ เลี้ยงปลาไว้กินเองหลังบ้านก็จะแบบนี้แหละครับ เลี้ยงปลากินพืชปล่อยปลากินพืชก่อนนะครับ จะดีมากๆเลยนะครับ นี่ครับ โอ้โห หลังหนามากเลยครับ ดูปลายี่สกตัวนี้ครับ
ใหญ่มาก
นี่ครับ อยากให้ทุกคนนะครับ เลี้ยงปลาแล้วได้กินนะครับ ทุกคนมีความสุขผมก็มีความสุขดูหลัง อื้อหือ ยี่สกครับ ตัวนี้ ตัวนี้ครับ ลาบก็อร่อยครับ ลาบเนี่ยครับ ลาบก้อยเหนียว ได้หมดนึ่งบ๊วยนะครับ หรือจะทอดทำปลาส้มก็ได้นะครับ โอ้โห ยี่สก สวยมาก ปลานิลก็ใหญ่ๆนะครับ ปลายี่สกก็ใหญ่ๆครับ ปล่อยนะครับ อยากให้ปล่อยปลากินพืชก่อนนะครับ อืม ใหญ่แบบนี้เลยนะครับ นะครับ แล้วทีนี้ก็ อืม ถ้าเราอยากปล่อยปลากดเหลืองตามหลังก็ปล่อยได้นะครับ แต่ในกรณีถ้าเราเลี้ยงเชิงขายนะครับ ควรเลี้ยงแยกไม่เหมาะเลี้ยงรวมนะครับ เลี้ยงนะครับ ให้อาหารช่วงแรกให้มันใหญ่ให้มันรอดพ้นก่อนนะครับ หรือว่าถ้าเรามีบ่อเก่าอยู่แล้วนะครับ อยากลง เสริมนะครับ ก็สามารถลงได้ แล้วก็กางกระชังแบบนี้นะครับ ในน้ำแช่น้ำให้มีตะไคร่น้ำและตะกอนดินจับกระชังก่อนปล่อยปลานะครับ ปลาจะได้ไม่เป็นแผลให้อาหารอนุบาลไว้ในกระชังให้ใหญ่ ให้รอดพ้นจากปลาตัวใหญ่เราก็สามารถปล่อยได้เลยนะครับ นี่ยังกับปลาตลาดจริงๆครับอ้วนใหญ่มาก นี่ขนาดไม่ให้ไม่ค่อยได้ให้อาหารแล้วนะครับ นี่ เราปล่อยในปริมาณที่บางๆ ไม่ต้องปล่อยหนาแน่นนะครับ ปล่อยแบบบางๆก็จะอาหารก็จะทั่วถึงนะครับ สมบูรณ์นะครับ จะได้ไม่แย่งอาหารกันนะครับ นี่ให้กินมูลสัตว์ได้นะครับทำแซนด์วิชได้นะครับ ดูครับปลานิลแต่ละตัวเนี่ยมีแต่อย่างนี้อย่างนี้เลยครับ เป็นปลานิลแปลงเพศหลังก็หนาเนี่ยอย่างกับปลาตลาดเลยครับ นี่
อ้วน
นี่ครับ
ใหญ่
อ้วนใหญ่ครับ นี่ครับไม่ใช่ปลาตลาดอ่าถ้าคนติดตามก็จะรู้จะเห็นนะครับ ก็ไปยกกินบ้างนะครับ ไปวานไปตกกินบ้าง อยากกินก็ไปทำกินไปตกกินนี่ นะครับเหลือก็แบ่งขาย แต่ส่วนมากผมจะไม่ค่อยได้ผมจะแจกพี่แจกน้องนะครับ โอ้โห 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 สวยมาก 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 นี่คือความภาคภูมิใจนะครับ ทุกคนเลี้ยงปลาเองก็จะทุกคนก็จะภูมิใจนะครับ ในที่เราเลี้ยงปลานะครับ อื้อหือจริง ๆ นะครับ จริง ๆ ได้ มาศึกษามาดูงานมาสอบถามวิธีการเลี้ยงได้นะครับ อ่า เบื้องต้นที่บอยพันธุ์ปลายินดีให้คำแนะนำคำปรึกษาในการเลี้ยงปลานะครับ ปล่อยปลากินพืชดีที่สุดนะครับ ปลาไม่หายนะครับ โอเค ขอบคุณครับ
อ้วนมาก
อ่ะเดี๋ยวถ่ายรูปให้
ถ่ายรูป
ใช่อ้วนมาก
โอเค